สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทำบุญ100 วันให้คุณพ่อแล้ว ครอบครัวของเราก็ได้มาทำพิธีลอยอังคาร ที่วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เราได้นำกระดูกของคุณพ่อ ห่อด้วยผ้าขาวใส่พาน แล้วเชิญกระดูกคุณพ่อให้ไปอยู่กับแม่น้ำให้คุณพ่อได้มีความร่มเย็น มีความสงบสุข และโดยพื้นนิสัยเดิมของคุณพ่อจะเป็นคนชอบอยู่เงียบๆอยู่กับธรรมชาติ
พนมมือขึ้นนะ คุณพ่อนะ ลูก และพี่น้อง และลูกหลาน ขออนุญาต แกะห่อผ้าออก เราจะไม่ผูกมัดกันทั้งสิ้น เอ่ยชื่อคุณพ่อครับ เกิดชาติหน้าภพใด ขอให้คุณพ่อ ชื่อครับ มีร่างกาย ครบ32ประการ สู่ภพภูมิที่ดี สาธุลุกขึ้นยืน รับพ่อด้วยนะ พ่อด้วยนะ อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข โปรดให้คุณพ่อและคุณแม่ ดูแลลูก ดูแลพี่น้องทุกคน ดูแลลูกหลานทุกคน จงมีแต่ความสุข และความเจริญ เกิดชาติหน้าภพไหน ก็ขอให้เรา เป็นครอบครัวเดียวกันอีก เป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับ เขียนนั่น เป็นสิริมงคลครับ เดี๋ยวแล้วยกมือไหว้ครับ มา นั่งเลยครับ แล้วแต่พี่เลยครับ
พิธีนี้เป็นการกล่าวอำลาคุณพ่อ และบอกถึงสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจ เมื่อครั้งที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่ ยังไม่ได้บอก สามารถบอกได้ โดยจะให้ลูกทุกคน กล่าวคำอำลา และ กล่าวถึงสิ่งที่ยังติดค้างอยู่ในใจกับคุณพ่อ จนครบทุกคน และหลังจากนั้นแล้ว ให้ ขออภัยให้กับพี่ โดยเริ่มจาก พี่คนกลาง กราบพี่คนโต และ จนถึงน้องสาวคนสุดท้องให้กราบพี่คนโต และพี่คนกลาง และบอกคุณพ่อว่าเราจะรักกันสามัคคีกัน ขอให้คุณพ่ออย่าห่วง และ ไปสู่สุคติ ขอให้คุณพ่อมีความสุขมีความร่มเย็นทุกๆที่ ที่คุณพ่อไป การลอยอังคารเป็นพิธีที่สอดแทรกไปด้วยคำสอนทางพุทธศาสนา เพราะการลอยเปรียบเสมือนการปลดปล่อย การปล่อยวาง และทำให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ได้เห็นหลักสัจธรรมที่แท้จริงของคนเราว่า เมื่อคนเราตายไป ก็เหลือเพียงกระดูก และเถ้า ไม่ว่ายามที่มีชีวิตอยู่ แม้จะขวนขวายหาเงินทองมีค่ามากแค่ไหน ก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ ดังนั้นยามมีชีวิตอยู่จงทำแต่ความดี เพื่อที่ลูกหลานจะจดจำในความดีของตัวท่าน และลูกหลานที่เคารพรักทุกคน จะมาไว้อาลัยท่าน พร้อมทั้งจัดพิธีลอยอังคารให้ด้วยความรักและเคารพในคุณงามความดีของท่านนั่นเอง ด้วยรักและอาลัยคุณพ่อแสงบูรณกิติจากลูกหลานทุกคนค่ะ